คนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยจะมีบางอย่างที่คล้ายกัน ซึ่งถ้าวันนี้ชีวิตเรายังไม่ร่ำรวยยังไม่ประสบความสำเร็จ อนาคตเรามีโอกาสร่ำรวยได้ถ้าทำตาม เก้า ข้อนี้ หนึ่ง ตื่นเช้า คนรวยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเวลาตอนเช้ามืด อย่างน้อย สาม ชั่วโมงก่อนเริ่มทำงานจริง เช่นหากเริ่มงาน แปดโมง พวกเขาจะตื่นตีห้า เพราะตื่นเร็วกว่าก็มีเวลาคิดและทำสิ่งต่างๆได้มากกว่า คนตื่นเช้าสามารถควบคุมปัจจัยเวลาได้ ส่วนคนที่ตื่นสายทำอะไรช้าก็จะถูกเวลาไล่กวดอยู่เสมอ สอง คิดบวก การคิดบวกเป็นสุดยอดปัจจัยสู่ความสำเร็จของคนรวยทุกคน ซึ่งปัญหาของคนส่วนใหญ่คือไม่ค่อยสำรวจจิตใจตัวเองว่าเป็นคนคิดลบหรือคิดบวก ซึ่งคนรวยจะมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าจะไม่ปล่อยให้ตัวเองตกลงไปในหลุมของการคิดลบ สาม ไม่เห่อตามกระแส แต่คนรวยจะสร้างกระแสของตัวเองขึ้นมา แล้วชักชวนคนรอบข้างให้เดินตาม สี่ มีแหล่งรายได้หลายทาง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยไม่ได้มีรายได้จากแหล่งเดียว แต่มีจาก สาม ช่องทางอย่างน้อย เช่น บ้านหรือคอนโดให้เช่ากำไรและเงินปันผลจากหุ้น และการร่วมหุ้นทำธุรกิจ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่โต ใช้เงินมากเกินตัว แต่สามารถค่อยๆริเริ่มลองทำ และต่อยอดขยับขยายไปเรื่อยๆ ห้า อ่านหนังสือเป็นประจำ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยอ่านหนังสืออย่างน้อย สามสิบ นาทีทุกวัน และเป็นการอ่านเพิ่มความรู้เพื่อเอาไปใช้ต่อยอด ไม่ได้อ่านหนังสือหมวดบันเทิง หก ออกกำลังกายเป็นประจำ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีทุกวัน เพราะเขารู้ว่าการออกกำลังกายไม่ใช่แค่ดีต่อสุขภาพร่างกายเท่านั้น แต่ยังช่วยให้สมองตื่นตัวอีกด้วย เจ็ด ยินดีช่วยคนอื่นให้สำเร็จ ซึ่งคนรวยก็จะรู้จักเลือกช่วยเช่นกัน ไม่ใช่เห็นแก่ตัวขั้นรุนแรง แต่เพราะเขารู้ว่าไม่สามารถช่วยทุกคนทุกเวลาได้ เพราะแบบนั้นก็จะไม่มีเวลาไปช่วยคนที่มีศักยภาพมากพอ ที่จะประสบความสำเร็จ ผลงานโดยรวมก็จะออกมากลางๆหรือต่ำ เพราะถ้าช่วยทั้งหมด คนเก่งก็จะได้รับเวลาทรัพยากรไม่มากพอ ส่วนคนกลางๆต่อให้ช่วยมากเท่าไหร่ เขาก็ไปได้แค่นั้น แปด ชอบฟังเสียงสะท้อนจากผู้คน แม้แต่คนที่รวยแล้วก็ไม่ได้คิดถูก ทำถูกทุกเรื่องทุกครั้ง และเขารู้ว่าถ้าไม่เปิดใจรับฟังความคิดเห็น ก็ไม่มีทางรู้ตัวได้อย่างทันท่วงที ว่าอะไรกำลังผิดทาง เขาจึงแสวงหาความเห็นจากคนรอบข้าง ทั้งเพื่อน คู่ค้า และลูกค้า หากฟังแล้วมีเหตุผลจริงก็ยอมรับ พร้อมกับเอามาปรับปรุง ให้การงานต่างๆกลับเข้าเส้นทางที่ถูกต้อง ส่วนคนที่กลัวความเห็นจากคนอื่น ก็เสี่ยงมากที่จะล้มทั้งยืนเพราะไม่รู้ตัว หรือกว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไป รู้ตัวช้าว่ากำลังเดินลงเหว คนรวยก็สามารถหลงเดินไปเส้นทางที่พาไปลงเหวได้เช่นเดียวกัน แต่เขารับฟังเสียงเตือน คนรวยก็เกิดมาเป็นคนธรรมดา แต่ด้วยทัศนคติที่ใช่ และการกระทำที่ใช่ ผ่านการต่อสู้ฝ่าฟันและปรับตัว คนธรรมดาก็รวยได้สำเร็จได้ด้วยตัวเอง และถ้าเราเชื่อว่าทัศนคติที่ใช่นั้นสร้างได้ เราก็สามารถสร้างทัศนคติที่ใช่ของเราเองได้เช่นกัน เก้า จดจ่อต่อเป้าหมาย คนที่มีเป้าหมายและมุ่งหน้าเดินสู่เป้าหมายอย่างไม่ท้อ ล้มแล้วก็ลุก ต่อให้เดินไป เก้าสองเก้า แล้วล้ม ก็ลุกขึ้นมาเดินต่อ สุดท้ายก็จะไปถึงเป้าหมายได้ และคนรวยที่สร้างตัวเองขึ้นมา จะตั้งเป้าหมายของตัวเอง ไม่เอาชีวิตของคนอื่นมาตั้งเป็นเป้าหมายของเขา และนี่คือ เก้า ข้อที่คนรวยทำ ซึ่งทุกคนสามารถร่ำรวยได้ หากเริ่มต้นทำตาม เก้า ข้อนี้ หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ หากต้องการให้ผมส่งคลิปแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปที่มือถือของคุณเมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆ สามารถกดแอดไลน์ แอดณัฐชัยโค้ดได้เลยครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ